สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ วันนี้พามาชมสวนหลังบ้านของแท้ <laughs> โรสแมรี่เนาะจ้ะ พริกของเรามีอยู่ทุกหม้อง <laughs> หม้องใดปลูกได้ก็ปลูกไปเลย อัปเดตสวนจักหน่อยเนาะจ้ะ โรสแมรี่กำลังปลูก เพราะว่าบางทีต้นนี้ก็กิ่งก้านเขาไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อยู่ๆก็ไปจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็เลยปลูกทดแทนกัน นี่จ้ะ <laughs> หอมเปรย์สะออนหอมเปรย์เจ้าของ แต่กี้มีต้นเดียวอยู่ซื่อนี่เนาะจ้ะ ก่อนถอนไปแล้ว เพราะว่าเขา อั่น ซุมใหม่มา นี่ล่ะจ้ะ คันเขาแก่ เขาแก่เม็ดเขาก็สิ เอ่อ หล่นลงร่วงลงซี้นะจ้ะ นี่จ้ะ ก็เลยได้เป็นสะระแหน่ อันนี้น่าจะเป็น อ่า โอ้ สะระแหน่ไปแล้วก่อนเว้าผิด โอ๊ย จั่งซี้แหละ หอมเปรย์ เป็นหอมเปรย์ เป็น แต่ว่าบ่แม่นหอมเปรย์ไทยดอกจ้ะ เป็นหอมเปรย์ฝรั่งล่ะ ซุมต้นใหญ่ใหญ่น่ะจ้ะ คิดว่านะจ้ะ เขาเกิดขึ้นมาสิ แต่คันเราตั้งใจหว่านแท้แท้นะ บ่ขึ้นเดะจ้ะ บ่ขึ้น คันตั้งใจหว่านแท้แท้บ่ขึ้น ต้องปล่อยให้เขาร่วงหล่นเองเลย ห่าลางที ห่าลางเที่ยก็ตัด ตัดแล้วก็ไปใส่กระถางใหม่จั่งซี้นะจ้ะ จะมาอัปเดตสวน สะออน <laughs> สะออนหอมเปรย์เจ้าของ หอมเปรย์แต่กี้หา กว่าสิ อั่น อ่า กว่าสิได้เนาะจ้ะ กว่าสิได้มาปลูกซั้นดอก เอ้า หมาเห่าอิหยังอยู่หลังเกาะ จักหน่อยก็พากันแล่นลงไป จ้ะ อืม บ่เป็นหยัง เห่า พากันเห่าต้อนรับกันค่ะ <laughs> น้องๆอยากออกกล้อง ไม่ได้ออกกล้องกับแม่นาน อืม เห่า จักว่าเห่าอิหยัง จ้ะ พาชมสวนหลังบ้านเนาะจ้ะ พริก นี่จ้ะ เป็นหอมเปรย์พันธุ์ใหญ่เนาะ หมาก็เห่าบ่หยุดบ่หย่อน <laughs> สิอัดคลิปก็บ่ได้อัด เอ่อ นี่จ้ะ เป็นหอมเปรย์พันธุ์ใหญ่จ้ะ เขาก็สิออกนี่ล่ะค่ะ คันแก่ก็สิออกจั่งซี้ หาปลูกแบบว่า ซื้อนำเขาเจ้ามาต้นรึสองต้นนี่ล่ะจ้ะ มา มา มาเพียรปลูกเอา ตอนนี้เจ้าของก็มีหลายแล้วอยู่เกาะ <laughs> หอมเปรย์เนาะ เว้าเรื่องตอนเราหาปลูก หมานี่ก็บ่เซาเห่า จ่มให้หมา นี่กระถางนี่ที่ก่อนตั้งใจหว่านแท้ๆตั้งใจหว่านแท้ๆเขาอั่นเขาบ่ขึ้นมาเนาะจ้ะบ่ขึ้นมาก็เลยลองตัดอ่า ตัดแล้วก็มาปล่อยไว้จั่งซี้เลยให้เขาร่วงมาเองนี่จ้ะอันอันก็ยังเม็ดแก่ๆให้เขาร่วงเองเลยเพราะว่า อันคันเราตั้งใจหว่านแท้ๆเอาขี้งัวมาใส่แท้ๆนั่นก็บ่ขึ้นบ่หยังข้อยก็งงคือกัน โอ้ยพอดีหมาหลายจ้ะแต่ว่าเห่าอิหยัง <laughs> จ่มแหน่ จ่มให้หมาบ่เซาเห่า นี่จ้ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งหอมเปเนาะ เว้าเรื่องหอมเปอั่น คันภาษาไทยก็น่าจะเป็นผักผักชีฝรั่งบ่ ก่อนก็ ตกไทยเด้อ <laughs> รู้เรื่องแต่หอมเปนี่จ้ะ เอาแบบมาไว้จั่งซี้เลย อันนี้อันถอนออกแต่กี้ก็หนาหนาคือกันจ้ะ ถอนออกแหน่ถอนไปกินแหน่ซี้นะจ้ะ อันนั้น ก็เลยปล่อยให้เขา อุ้ยต้นน้อยน้อยก็มีข้อยกำลังสิถอนหญ้าแต่ว่าต้นน้อยน้อยกำลังมาอยู่ จ้ะหลายกระถางเติบเนาะจ้ะเนาะ หลายกระถางเติบ ตัดไว้แบบนี้เลย อีกซุ้มหนึ่งก็กำลังปลง นี่จ้ะ ยามเราหว่านน่ะบ่เกิดเด้อจ้ะ ยามเราหว่านบ่เกิดก็เลยต้องใช้สูตรนี้เลย <laughs> สูตรตัดอันอันง่าแห้งแล้วมาถิ้มไว้จั่งซี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะจ้ะ เดินทางมาถึงแล้วจ้ะ อันนี้ก็ งามเติบบ่ได้ถืกปุ๋ยเลยจ้ะ ถืกขี้หมูล้วนๆ <laughs> ถืกน้ำขี้หมูล้วนๆ นี่จ้ะคันคันใหญ่เขาสิ ประมาณนี้เนาะจ้ะอุ้ย สะออน นี่จ้ะ กินบ่ทันเนาะจ้ะ ก็ถอนออกไปฝากหมู่แหน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะตอนเอามาปลูกนั่นต้นสองต้นตอนนี้เราก็ขยายเริ่มขยายไปเรื่อยๆ จ้ะแต่ละกระถาง ปลูกไว้ในกระถาง ขอเขาเจ้ามาปลูกกันเขาเจ้าที่แรกก็ส่งแพงแพงดอกก่อนก็เลยขอร้องเขาเจ้านั่นล่ะขอมาปลูกแหน่จั่งซี้นะจ้ะ นี่จ้ะอ่า เดินทางมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วที่ก่อนเว้าผิดเนาะ ขอเขาเจ้าขอซื้อจั่งซี้ล่ะจ้ะขอซื้อ แต่อั่นเขาเจ้าก็มีกระถางหนึ่งจั่งซี้นะก่อนก็เลยขอถอน ถอนรากได้บ่อั่นขอซื้อมาอั่นมาปลูกมาเอาพันธุ์เจ้าของจั่งซี้นะ อ่ <laughs> ก็เลยได้มาแล้วเราก็เลยมาปลูกใส่ในกระถาง กระถางอัน เราก็ปลูกไว้ก็เป็นกระถางเมื่อกี้น่ะจ้ะ ปลูกไว้แล้วบัดนี้ เขา เขาก็สิ อั่น ออกต้นออกหยังมาเรื่อยเรื่อยก็เป็น เป็นดอกเนาะ ก็เลยหว่านไปเรื่อยเรื่อย <laughs> นี่ล่ะจ้ะ คันอั่นรกแหน่เพราะว่า อั่น คันกวนถอนต้น ต้นน้อยเขาก็สิออก ต้นน้อยเขาสิออกมาเนาะ ข้อยก็เลย อั่น ใช้วิธีตัด ตัด อั่น ตัดหญ้าเอาก่อนเนาะ ค่อยค่อยมาเล็มตัดหญ้าเอา เพราะว่า อั่น ก่อนย้านคันกวนถอนนั่นหญ้าเลยนั่น นั่น คันกวนถอนหญ้าเลย อั่น เดี๋ยว เดี๋ยวราก เดี๋ยวรากเขาจะขึ้นมานำ เพราะว่าเขากำลังป่งเนาะ <laughs> เบี้ย เขากำลังขึ้นมาพู้นจ้ะ เบี้ยเต็มเลยพู้นจ้ะ มีแต่ อ่า มีแต่ อั่น หอมเปรย์เนาะ คนเอิ้นหอมเปรย์ นี่จ้ะ เต็มเลยเดะจ้ะ เต็ม กะเพราก็ขึ้นมากะเพราก่อนหลายแล้วก็สิบ่เอาเดะ ก็สิตัด ตัดให้มันนั่น ให้มันนั่นมี อั่น อากาศหายใจมีแสงเข้าไปแหน่เนาะจ้ะเนาะ มัน มันงำหอมเปรย์ก่อนให้ ให้ ให้หอมเปรย์ขึ้นมา เดี๋ยวก่อนสิมาใส่กรรไกรตัดนี่จ้ะ ตัดออกตัดออกค่ะ เพราะว่าคันถอนก่อนก็ย้าน อั่น เคยถอนแล้วแล้วก็ อั่น รากเขาขึ้นมานำเนาะ รากเขาขึ้นมานำ แต่คันต้นน้อยน้อยก็พอถอนได้อยู่ แต่คันต้นใหญ่เราถอนบ่ได้เพราะว่ารากหอมเปรย์เขาจะขึ้นมานำเนาะ ตัดออกซะก่อนให้เขาต้นใหญ่เกินเราจะค่อย <laughs> ถอนเอาหญ้า <laughs> นี่จ้ะ ก็มาหว่านเห็น เห็นกันเก่า จะได้เอาออกนี่ล่ะจ้ะ คันเราตั้งใจหว่านแท้แท้บ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยใช้สูตรแบบตัดแบบนี้เลย ตัดเป็น อ่า อ่า ต้นแก่เลย เอามาถิ้มไว้จั่งซี้แล้วก็เขาก็ป่งมาใหม่ พู้นจ้ะกระถางหนึ่ง ก่อน อั่น เฮ็ดไว้หลายกระถางอยู่ <laughs> พู้นจ้ะอีกกระถางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คันยามบ่มีกินก็บ่มีกินเนาะ บัดยามเจ้าของมีแล้วหลายบัดนี้ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ โอเคค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ มื้อนี้มาอัปเดตหอมเปรย์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ